งานครับผม
โอ้วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศฮะระหว่างประเทศไทยกับภูฏานครับก็คือ มีสภากาชาดไทย มาร่วมกับองค์กรอิสระ สร้างพระคุรุรินโปเชที่ภูฏานนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พระสวยมากเมื่อกี้ไปแอบไปดูมาพระสวยมากองค์สวยมากฮะ
ได้ดูองค์พระแล้วเป็นยังไงบ้างครับมีความสนใจอะไรยังไงบ้างไหม
เรียกว่าไม่มีปัญญาเช่าดีกว่า <laughs> เพราะว่าจริงๆมันจะมีองค์7ล้านกว่าแล้วก็มีเกือบ300,000ทอน1บาทแล้วก็จะมี200,000ทอน1บาทจริงๆเราก็เดี๋ยวแอบดูก่อนเพราะว่าดูว่า คนไทยน่าจะเช่าเกือบหมดแล้วเพราะว่าเห็นว่าใช้ทุนพอสมควรแล้วก็ที่ชอบก็คือ หลังจากสร้างเสร็จ สภากาชาดก็จะมีเงินส่วนหนึ่งให้สภากาชาดเราเพื่อเอาไปส่งเสริมเกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยเพราะองค์นี้เขาบอกว่ามีเขาเรียกอะไรพุทธคุณนะพุทธคุณคือช่วยเกี่ยวกับบรรเทาโรคบรรเทากรรมอะไรประมาณนี้ของคุณรินโปเชครับ
เราฟังรวมๆแล้วก็โอ้โหดีงานดีพิธีดี
คือเราสายมูอยู่แล้วนะแล้วยิ่งมาเป็นแบบเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันตรงธีมกับสภากาชาดด้วยว่าสภากาชาดก็จริงๆก็ช่วยเราอยู่แล้วด้วยการบริจาคเลือดอะไรก็แล้วแต่อันนี้มาก็ได้เงินด้วยได้เงินได้การไปเช่าพระด้วยนะฮะ
ให้พี่อาร์ตเชิญชวนหน่อยครับว่าถ้าผู้ใดสนใจยังไงบ้าง
ครับก็ใครสนใจเช่า องค์คุรุรินโปเชนะฮะอันนี้เกี่ยวกับพุทธคุณเขานะครับเกี่ยวกับพวก บรรเทาทุกข์บรรเทาโรคภัยนะฮะยังไงก็ติดต่อไปที่สภากาชาดก็ได้นะครับก็มีที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีองค์7ล้านกว่าเนี่ยอยู่ประมาณ11องค์แล้วก็มีองค์ประมาณ 299,000 เนี่ยประมาณ593องค์ แล้วก็มีองค์เล็กเนี่ยอีกจำนวนหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับก็ใครสนใจก็ไปเช่าที่สภากาชาดไทยก็ได้นะครับแล้วก็ไปสร้างวิหารที่ภูฏานเสร็จเงินส่วนหนึ่งก็จะเข้าสภากาชาดไทยก็เหมือนได้ทำบุญ2ต่อครับได้ทั้งวิหารด้วยได้ทั้งสภากาชาดไทยด้วยครับผม
พี่อาร์ต ครับผมพี่อาร์ตธุรกิจครับผมตอนนี้ไปได้ดีมาก
ครับ ธุรกิจตอนนี้ ก็มูไปเรื่อยฮะมูกรอบไม่ใช่ <laughs> ก็จริงๆก็มูไปเรื่อยๆครับก็เวลาเราไปขายที่ไหนเราก็ทำ ที่อะไรให้ความเคารพสถานที่นั้นๆก็ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้ในระดับหนึ่งเลยครับตอนนี้
ๆตอนนี้ความนิยมหรือว่าในตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะเลยฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนสูตรรสชาติเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนสูตรทอดแต่ก่อนมันจะมีบ้างบางชิ้นที่ประมาณ 10% ที่แบบไม่กรอบบ้างอะไรบ้างตอนนี้ น่าจะกรอบ 100% เลยรสชาติเหมือนเดิมแต่แค่เพิ่มความกรอบขึ้น
ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยค่ะพี่อาร์ตตอนนี้
ถือว่าพอมีพอกินขึ้นดีกว่าครับประสบความสำเร็จเรายังไม่ได้วัดกันภายในปี2ปีนี้ประสบความสำเร็จของผมมันอยู่ที่5ปีขึ้นไป อันนั้นคือประสบความสำเร็จไอ้ประเดี๋ยวประดาวปี2ปีผมเรียกว่า ช่วงคนกำลังเห่อดีกว่าช่วงคนกำลังเห่อช่วงคนกำลังอยากลองแต่เราจะทำให้คนที่อยากลองอ่ะติดเราได้ยังไงอันนั้นคือประสบความสำเร็จสำหรับผม
คือวางไว้อีก5 ปีดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่อีก5 ปีดีกว่าว่าเรา จะยื้อธุรกิจตัวนี้สำเร็จหรือเปล่าเกี่ยวกับอาหารอ่าฮะถ้ายื้อสำเร็จเราคราวนี้เราก็จะแบบเหมือนทำอาจจะ2 ปีหน้าอาจจะปี2 ปีหน้าอาจจะทำส่งออกแล้วอาจจะเริ่มทำส่งออกทำให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นกว่านี้ เพราะตอนนี้เรายังไม่อยากแบบ renovate สิ่งที่เราทำอยู่เพื่อต้องทำอย.ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันคือการใช้ทุนสูงสำหรับการที่จะแบบทำให้สะอาดมันอาหารมันดูสะอาดตามากขึ้นแต่ตอนนี้ถามว่าสะอาดไหมสะอาดแต่พอเป็นอย.มันต้องมีแบบ ป้ายนั่นป้ายนี่ป้ายนู่นที่ล้างจานที่อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันใช้ลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็เรายังไม่รู้ว่าถ้าเราลงทุนไปเกี่ยวกับธุรกิจนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
ซึ่งในธุรกิจของเราเองนะตอนนี้คือเป็นธุรกิจแบบบ้าน
homemade ดีกว่าครับเรียก
ภายในครอบครัวเออ
homemade ดีกว่าครับก็ตอนนี้คนที่มาช่วยกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นญาติเป็นเพื่อนๆกันซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นธุรกิจที่เป็นแบบมีอย.แล้วมี ส่งออกแล้วอันเนี้ยคือต้องจ้างคนเพิ่มละ
ทีนี้มันก็ต้องมีโรงงานมีการมาตรฐานอุตสาหกรรมมีอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละครับสิ่งที่เรายังไม่อยากลงทุนเพราะลงทุนเนี่ยก็สถานที่ทำเนี่ยผมตีไว้ประมาณต้องมี 4-5 ล้าน
หมายถึงว่าพี่อาร์ต้องเปลี่ยนบ้านหมายถึงว่าต้อง
ต้องเปลี่ยนสถานที่ใช่ครับต้องเปลี่ยนสถานที่เพราะว่าเขาต้องมีบ่อดักไขมันมีโรงตากมีทุกอย่างที่มันเป็นแบบมาตรฐานขึ้นอันนั้นต้องลงทุน4-5 ล้านซึ่งเอาจริงๆขายมาก็พอได้แต่มันจะมาลงทุนแล้วเกิดถ้าเกิดสมมุติมันกลับตาลปัตรว่ามันขายไม่ดีอ่ะ เราขอยืดระยะอย่างนี้ไปก่อนเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งก่อนพอได้เสร็จแล้วเราค่อยลงทุนดีกว่า
แผนนี้คิดยังไงบ้างอะครับอยู่ใน step ไหนอยู่ใน
อยู่ในอีก2 ปีข้างหน้าครับ อีก2 ปีข้างหน้าค่อยว่ากันอันนี้เราขายออกบูธตอนนี้คิวออกบูธก็ถึงธันวาละ อ่ะเดือนละประมาณ20 วัน ให้ทีมงานพัก10 วันอ่าฮะ
ก็คือหมายถึงว่าหลักๆก็คือออกบูธใช่ป่ะพี่อาร์
เออ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ออกบูธครับแต่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ไหนที่ไม่มีออกบูธอ่ะเราก็ขายหน้าร้านให้คนให้น้องๆได้ทำงานกันเพราะเราจ่ายค่าแรงกันเป็นวัน วันหนึ่งก็เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำ เป็นเท่าตัว เออซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้ขายหน้าร้านอ่ะเราไม่ได้หวังว่าเราได้เยอะแล้วล่ะเราให้น้องๆได้ทำงานกันแล้วก็ได้ตังค์ไป แต่ว่าไอ้20 กว่าวันที่เราบอกเนี่ยเราให้ค่าแรงเกินค่าแรงมาตรฐานไปเยอะเยอะแล้วอ่ะอ่า
เวลาตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ไหมครับเวลาออกไปตามบูธต่างๆตามห้างตามงานอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบว่าเหมือนกับว่าคนก็มารุมแต่ร้านเราร้านเดียวร้านอื่นๆอะไรเงี้ยปัญหานี้ยังเกิดอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้กลายเป็นเรียกร้องให้คุณชายไปละ
อืม
เพราะว่าเราไปดึงคนได้
อืม
อ่าฮะแต่ก็จะมีบาง1% 1%ดีกว่าจะบอกไม่มีเลยก็ไม่ใช่เออ มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบแล้วให้1%พอครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าเออเวลาเราไปอยู่หน้าร้านเราก็จะสร้างมิตรสัมพันธ์ก่อนว่า ขอโทษนะครับถ้าบังหน้าร้านขอโทษนะครับยังไงบอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจถ้าเกิดบังหน้าร้านมากๆบอกนะครับเดี๋ยวผมจะได้จัดคิวไลน์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ยาด้วยความที่ขายดีขนาดเนี้ยแล้วก็ออนไลน์เลยแบบไอ้นี่ไปเลย
ออนไลน์ตอนนี้เรา ตอนแรกเราทำออนไลน์แล้ว
เออตอนนี้เป็นออนไลน์
ใช่ตอนนี้เราทำออนไลน์แล้วพอมาตอนนี้เราทำออฟไลน์ เรากะว่าถ้าเกิดออฟไลน์มัน low อ่ะเราจะทำออนไลน์ต่อ เราก็เลยวางว่าให้มันเป็น step ของมันว่าเป็นออนเป็นเพราะเดี๋ยวนี้ TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันขายง่าย
ใช่ใช่
ใช่แต่พอถ้าเกิดเราไปขาย TikTok ดีออฟไลน์เราไม่มีขายจะซวยเอาเราทำ <laughs> เพราะว่ามันเป็นของค่อนข้างทำยากพี่มันเป็นของค่อนข้างแบบ
มีกระบวนการเนาะ
มีกระบวนการเยอะทำสุดทำอบไม่ได้เวลาเท่าเดิมมันก็ไม่ได้ overcook เกินก็ overcook อีกอะไรเงี้ย
แสดงว่าในหนึ่งวันมันก็ต้องมีเรียกว่าจำนวนจำกัดเท่านี้แหละสูงกว่านี้
ผมขายได้มากสุดอ่ะ เคยมากสุดวันหนึ่ง650โล วันเดียว ซึ่งมันไม่ได้แล้วอ่ะ ซึ่งมันแบบด้วยอากาศตอนนี้มันไม่ได้อ่ะด้วยอากาศตอนนี้ไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าจริงๆจุดคุ้มทุนของผมประมาณ จุดคุ้มทุนของผมอยู่ประมาณวันละแค่ ร้อยนิดๆถึงจะคุ้มทุนแล้วเราได้นิดหน่อยไอ้ที่เหลือคือกำไรหมดละ กำไรหมดเลยกำไรทั้งหมด แต่เราจะบอกว่าทีมงานบอกว่าขายวันหนึ่งขอเกินวันละ400พอ ถ้า400แล้วชิลละ ถือว่าผมได้ละแต่ถ้าเกิดคนงานขยันสมมติว่าผมจะมีโบนัสกันผมจะมีโบนัสกันว่า ถ้าบูธนี้สมมุติว่าขาย3วันได้วัน600หลัง3วันพาไปเลี้ยงปาร์ตี้กัน แล้วเราก็ให้เงินพิเศษต่างหากอันนี้คือสัญญากันเองในเขาก็ขยันทำกันเพราะได้กินกันได้เที่ยวกันอะไรเงี้ย
ยาก็พอเป็นธุรกิจแบบเนี้ยธุรกิจครอบครัวเป็น homemade เนาะทีนี้เรื่องของรายได้กับเรื่องของภาษีอะไรแบบนี้เราต้องเคลียร์ยังไงบ้าง
ครับ ก็เขียนจ่ายตรงครับไม่เกี่ยว
บางคนแบบว่า
อ่ะจ่ายตรงหมดนะฮะ
ไม่ได้แบบมีอะไรอย่างบางร้านร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มายืนนับชามก๋วยเตี๋ยวอะไร
โอ้ยหมูกรอบค่อนข้างตรวจสอบยากครับค่อนข้างตรวจสอบยากไม่ได้แบบตรวจสอบไม่ได้นะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าผมซื้อหมู500โลขายหมู500โลเป็นเงิน500โลผมต้องซื้อหมูอย่างน้อยตันสอง
ครับ เออ พอแล้วหาย
ใช่ กว่าจะอบเนี่ยหายไปเลยหายสมมติว่าตันสมมติว่าขายหมู500เราต้องซื้อหมูอย่างตันหนึ่ง ตันหนึ่งเพื่อเหลือ500จาก500ลดอีกเท่าไหร่ไม่รู้กว่าจะทอดรอบ2รอบ3รอบ4เสร็จ
ที่พอเป็นอุตสาหกรรมชิ้นเริ่มใหญ่ขึ้นแบบนี้แล้วเวลาเราซื้อของอะไรต้องแบบ
ส่งอย่างเดียวฮะ ไม่เดินซื้อแล้วฮะ ส่งอย่างเดียวครับ
เพื่อให้เขามีใบเสร็จด้วย เพื่อให้เราได้ใบเสร็จในการซื้อด้วยไหม
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวครับเพื่อให
สะดวกใน้การ
เราสะดวกสบายขึ้นแต่ก่อนซื้อของตามนู่นเราก็ต้องไปเดินหาซื้อสมมุติเราไปเดินหาซื้อข้างห้างสรรพสินค้าหนึ่ง สมมุติเราอยากได้10ชิ้น ไม่มี2ชิ้นเอง เราก็ต้องไปหาชิ้นใหม่ เราก็ต้องไปหาที่ใหม่ แต่ถ้าเกิดเราสั่งโดยตรงกับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเราได้ครบหมด ไม่เกี่ยวเราอันนี้คือความสะดวกสบายของเรากระทั่งเครื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวนี้ร้านค้าเรายังให้มาส่งเลย
แผนต่อไปครับนอกจากหมูกรอบนี้มีการทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหม
ตอนนี้กำลังคิดว่าจะทำพวกเกี่ยวกับพวก skincare นะแต่ว่ายังไม่ finish ยังไม่ finish ว่าเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันขัดกันอยู่ ยังรู้สึกมันขัดกันอยู่แล้วยังที่บอกยังไม่อยากลงทุนเราอยาก มีเงินแล้วอ่ะมีเงินระดับหนึ่งซึ่งเอาจริงๆชาตินี้อยู่สบายๆแล้วอ่ะ
เออ
เราก็ไม่อยากแบบ เสี่ยงแบบ ลงทุน10 ล้านเว้ยแล้วก็เฮ้ยยังไงวะคือชาตินี้ผมไม่กินไม่เที่ยวไม่เล่นอยู่แล้วอ่ะผมไม่กินไม่เที่ยวไม่เล่นไม่ติดการพนันอยู่แล้วคือเงินชาตินี้อยู่สบายแล้วอ่ะอยู่สบายแล้ว
ลงทุนต้นต่อ
ถ้าเกิดแบบไม่ไปหลงอะไรนะนึกออกไม่ไปหลงอะไรซะอยู่สบายแล้วเราก็ไม่อยากไปต่อยอดแต่ถ้าเกิดมันลงทุนสักล้านหนึ่งสมมุติเราไปคุย skincare ว่าเราทำนั่นทำนี่ลงทุนล้านหนึ่งโอเครับได้แต่ถ้าลงทุน10 ล้าน15 ล้าน20 ล้านซึ่งมันก็แบบ แม่งเบียดเบียดที่เรามีอ่ะ
เออ
ก็ไม่เอา
แต่ก็คือมองไว้ในอนาคตว่าอาจจะ
อะไร ก็ สมมุติว่าตอนนี้มีเงินอยู่20ให้เราลงสักล้านหนึ่งเราไม่เดือดร้อน แต่ให้ลงสัก5เนี่ยเริ่มคิดละ
เออ
แต่ให้ลงสัก10เนี่ยไม่มีทาง อะไรเงี้ยนึกออกปะ
เออเออ
โอเคไม่มีทางเลยว่าเราจะลงทุน10 ล้านเพื่อเสี่ยงวัดดวงว่าเราจะมีเงิน100 ล้านไม่เอาเลยแต่ถ้าล้านหนึ่งแล้วจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก5 ล้าน6 ล้านโอเค ลง5 ล้านก็อาจต้องดูว่าคนนี้เป็นใครยังไงเรามีสิทธิ์ยังไง พอไหว5 ล้านพอไหวแต่ถ้า10แล้วแม่งจะครึ่งหนึ่งของครึ่งแม่งจะเกือบครึ่งหนึ่งของเท่าที่เรามีละ ไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานวงการนะครับ
งานวงการก็ยังรับอยู่ครับผู้ใหญ่ทุกคนยังรับอยู่นะฮะก็ยังว่างเล่นละครอยู่นะฮะก็
มีเวลาดูแลตัวเองยังไงอ่ะพี่อาร์ตเพราะว่าออกบ่อยมากแล้วก็อยู่กับหมูกรอบอย่างเงี้ยกินหมูกรอบ
เออดูอยู่กับของทอดตากแดดอะไรอย่างงี้
ตอนนี้จะเห็นว่าเราผอมลงนิดนึงผอมลงนิดนึงตอนนี้ ด้วยวิธีกรรมวิธีกระบวนการร่างกายเราอะ เพิ่มกล้ามเนื้อไม่ได้ ก็เลยจะทำให้ลีนไปเลย มีกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งได้ส่วนหนึ่งใช้วิดพื้นเอา cardio เอาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไปวิ่งซะส่วนใหญ่วันละประมาณ 30-40 นาที ก็เอาให้ lean เอาให้ชัดไปจะตัวเล็กลงก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ยังดึงเสื้อโชว์ในไอจีอยู่นะ
ก็พอได้อยู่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 ฮะก็
<laughs>
mass เรามีแล้วอะครับเราก็เหลือแค่ ถ้าเราไม่วิ่งเลยมันก็จะกลายเป็นไขมันซะส่วนใหญ่เราก็ออก cardio สักวันละ40 30-40 นาทีก็ยังดีแล้วก็มาวิดพื้นเอามาอะไรเอา
แต่ถือว่าออกกำลังกายทุกวัน
อาทิตย์หนึ่งก็ต้องมี4 วันอย่างน้อย4
ดี
วันอย่างน้อยก็3 โล5 โลขับจ็อกกิ้งไปเรื่อยๆโซน2โซน3ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าพี่อาร์ตไม่ออกแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยไม่ออกเลยแบบว่าวันนี้วันพักผ่อนนอนพรุ่งนี้กินแล้ววันรุ่งขึ้นน้ำหนักขึ้นไหมหรือยังไงบ้าง
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่
บวกลบ 3 โล
เป็น บวกลบ
บวกลบสมมุติตอนนี้85ก็อาจจะลงไปเหลือประมาณ84 83จะขึ้นก็เหลือประมาณ86 87อยู่ประมาณนี้บวกลบ3 โลไม่เกินนี้ ครับ
ผมงานหนักขนาดนี้สุขภาพเป็นไงบ้างครับ
สุขภาพดีฮะสุขภาพดีมากเพราะว่าออกกำลังกายนี่แหละสุขภาพดีมากครับผม โอเค
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ